คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions เริ่มต้นวันใหม่กับพระเจ้า
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ คำอธิษฐานที่เกิดผล ยากอบบทที่ ห้า ข้อ สิบหก เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงสารภาพบาปต่อกันและกัน และจงอธิษฐานเพื่อกันและกัน เพื่อท่านทั้งหลายจะพ้นโรคภัย คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผล
ชีวิตคริสเตียนไม่สามารถหลีกเลี่ยงการอธิษฐานได้เลย เพราะการอธิษฐานเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างผู้เชื่อกับพระเจ้า พระองค์ทรงสถิตอยู่กับเรา ทรงรักเรา และปรารถนาที่จะพูดคุยกับเรา คำอธิษฐานหรือคำพูดของพระเจ้านั้นมีพลังอย่างมหาศาล ในตอนที่พระเจ้าทรงสร้างโลกนั้น พระองค์ทรงสร้างโลกโดยผ่านการตรัสเท่านั้น เมื่อพระองค์ตรัสสิ่งใด สิ่งนั้นก็เกิดขึ้น สำหรับในยุคของคริสตจักร พระเจ้าทรงเลือกที่จะทำทุกสิ่งผ่านผู้เชื่อ เพื่อให้เราทุกคนมีส่วนในการงานของพระเจ้าบนโลกใบนี้ ดังนั้นแล้ว คำอธิษฐานหรือคำพูดของเราจึงมีพลังเท่ากับคำพูดของพระเจ้าในการสร้างโลกเลยทีเดียว ในพระธรรมยากอบบทที่ห้าข้อสิบหก ถึงได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผล ซึ่งผู้ชอบธรรมก็คือพวกเราที่อยู่ในพระคริสต์ เราพูดสิ่งใดในนามของพระเยซู สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น เราจึงไม่สามารถอวดตัวเองได้เลย เพราะว่าฤทธิเดชนี้ก็มาจากพระเจ้า นอกจากนี้ พระเจ้ายังเป็นผู้ที่ทำทุกสิ่งผ่านตัวเรา เมื่อเราอธิษฐาน พระองค์ก็เป็นผู้ที่ฟังและตอบคำอธิษฐานของเราด้วย ตัวเราเป็นเพียงแค่อุปกรณ์ หรือทางผ่านเท่านั้น ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระเยซูเถิด ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้แปลว่าเราจะใช้สิทธิอำนาจของพระเยซูสั่งอะไรตามใจของเราก็ได้ เพราะในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อสิบสี่ถึงสิบห้า ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าเราอธิษฐานขอสิ่งใดจากพระเจ้า และสิ่งนั้นเป็นพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ก็จะทรงฟังและตอบเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราขอและสิ่งนั้นจะต้องตรงกับน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วย หน้าที่ของเราคือต้องค้นหาน้ำพระทัยหรือพระประสงค์ของพระเจ้า ซึ่งเราสามารถพบได้ผ่านทางพระคัมภีร์ เราอยากเห็นสิ่งใดเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ในบ้านของเรา ในคริสตจักรของเรา หรือในประเทศของเรา สิ่งที่เราต้องทำก็คือ หาข้อพระคัมภีร์ตอนนั้นหรือพระสัญญาเกี่ยวกับเรื่องนั้นให้เจอ จากนั้นก็ให้เราอ้างถึงข้อพระคัมภีร์ข้อนั้น เมื่ออธิษฐานขอต่อพระเจ้า หรือจะนำมาสารภาพความเชื่อก็ได้เช่นกัน เท่านั้นยังไม่พอ เราเองต้องมีความเชื่อด้วย เมื่อเราขอสิ่งใดจากพระเจ้า ให้เราเชื่อว่าเราได้รับแล้ว และเราก็จะได้รับสิ่งนั้นจริงๆ มาระโกบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบสี่ พระพรของเรากำลังเดินทางมาหาเรา และจะตามเราทัน เพราะฉะนั้น ในเมื่อเราได้รับพระพรแล้วอย่างแน่นอน สิ่งสุดท้ายที่เหลือ ก็คือขอบคุณพระเจ้านั่นเอง
คำอธิษฐานหรือคำพูดของเรามีพลังเท่ากับคำพูดของพระเจ้าในการสร้างโลกเลยทีเดียว จงอธิษฐาน
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับเครื่องมือฝ่ายวิญญาณที่ทรงประทานให้ลูกในการดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างมีชัยชนะ นั่นก็คือคำอธิษฐาน ขอให้ลูกกล่าวถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ เมื่อลูกอธิษฐานและสารภาพพระสัญญาของพระเจ้าออกมา ขอให้ลูกเห็นคุณค่าและไม่ละเลยในการอธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน